บางครั้งผมก็เคยสงสัยเหมือนกันนะว่า เวลาที่ผมมีงานหรือว่ามีนัดอะไรแบบนี้ มันมักจะมีเหตุการณ์หรือปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นทุกที อย่างในคลิปวันนี้ก็เช่นกันนะครับ จะเห็นได้เลยว่าฝนจะตกลงมาทั้งวัน และตกมาอย่างหนักด้วย สวัสดีครับพบกับผมออฟ กับช่อง Outer Biker นะ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมได้มีการนัดหมายพบปะพูดคุย อยากเจอเพื่อนๆชาว Royal Enfield ทุกคนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่กินเวลามานานหลายปีทำให้พวกเราชาวไบเกอร์ แทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลย จนบางครั้งผมก็แอบคิด ไปว่า ป่านนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงจะ ขายกันไปหมดแล้วมั้ง ในช่วง เวลาณตอนนี้สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างแล้ว และเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะมีการฉีดวัคซีน หรือบางคนก็ติดโควิดกันไปแล้วด้วย ก็คิดว่าน่าจะมีภูมิกันมากพอสมควร ก็เลยอยากจะนัดออกมาเจอกันสักหน่อยนึง และในวันที่ฝนตกหนักลงมาแบบนี้ผมก็ คิดไว้บ้างอยู่แล้วว่า คนอาจจะมากันไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไว้นัดกันคราวหน้าก็ยังได้ ผมตัดสินใจขับรถออกมาโดยที่ไม่สนแล้วว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ เพราะถ้าเกิดว่ามัวนั่งคอยต่อไป ผมคิดว่างานคงจะล่มแน่นอน ในช่วงเวลาที่ว่าผมขับรถตากฝนออกไปนั้นน่ะ มันทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาที่ออกทริปไปไหนไกลๆ เจอทั้งแดด เจอทั้งฝน ผมคิดว่ามันเป็นรสชาติที่ ชาวไบเกอร์หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะ มันก็อาจจะคล้ายๆกับอาหารที่เราต้องปรุงหลายๆรสให้มันถูกใจ ถ้าขาดรสใดไปสักอย่างหนึ่งมันก็อาจจะไม่อร่อย ส่วนตัวผมคิดว่าทุกๆอย่างอ่ะมันต้องพอดี และเราก็จะมีความสุขกับมันเอง
โทษนะครับร้านปิดกี่โมงครับ
เออถ้าไม่หมดก่อนก็ตี 3จ้า
ตี 3
จ้า
ซื้อเบียร์มานั่งกินได้ไหมฮะ
ได้ เพราะว่าก็ เดี๋ยวหาดูก่อน
เวลาผับปิดแล้วมีลูกค้ามานั่งเยอะใช่ไหมครับ
ก็พอมีค่ะ
อืม
แต่บางทีหมดก่อนค่ะ แต่วันนี้คงจะ ต้องรอลูกค้ารอบดึก
ครับผม
เพราะว่าเล่นแต่หัวค่ำเลย
โอนได้ใช่ไหมครับ
จ้า
ใครอะ
ไม่รู้
พอมาถึงที่นั่งรอได้ไม่นานนะก็มี
ก็สรรหา แบบ หาเรื่องฝนตกฝนตกก็หาเรื่อง
พี่บัตรมาถึงแล้ว
ถ้ามันธรรมดามันก็แบบมันก็ดูธรรมดา
อืม
แต่มันจะมีพิเศษคำว่า
และหลังจากที่พี่บัตรมาถึง
เปียกฝนอ๋อ
มันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าบางครั้งผมเองก็ไม่ได้เตรียมอะไรให้มันเรียบร้อยในการ
ไลฟ์สไตล์
ธรรมดาโลกมันไม่จำ
นัดหมายในครั้งนี้ไว้นะครับ
ครับผม ครับ
อ้าว
เพราะการจะหาที่นั่งหลบฝนผมยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของร้านนั้นๆจะให้เราเข้าไปใช้พื้นที่ของเขาได้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆก็ยังมีร้านสเต็กเด็กแนวที่มีพี่ผู้หญิงเป็นคนขายลูกชิ้นทอดแล้วก็ขายสเต็กด้วย ให้เราได้เข้ามานั่งในร้านของแกได้
นู่นเขาจะซื้อใหม่แล้ว
ถึงแม้ว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ขับขี่ RE ด้วยกันจะมากันน้อยในครั้งนี้นะครับผม แต่ก็ยังมีกลุ่มน้องๆทีมงานจากศูนย์ ANT Motorsport มานั่งร่วมพูดคุยด้วย
อันนี้คือเราเปลี่ยนกลุ่มใหม่หมดเลยเหรอ
นั่นก็ทำให้การพบปะในครั้งนี้
อะไรนะ
เราเปลี่ยนกลุ่ม
มันไม่ดูปล่อยจนเกินไป
เปลี่ยนกลุ่มเซตใหม่หมายถึงว่า
ไม่ตอนที่
คน
คนนั้นน่ะที่เขาเคยมี
พี่อันนี้งบประมาณพี่จะไปซื้ออะไรกินก็ได้เลยนะพี่แล้ว
ไปขับของเขา
น่ะเห็นไหมเขามีงบประมาณมาให้เห็นไหม
แต่พี่จัดสรร
เออ
นี่ผมใส่พิซซ่ามาเลยนะพี่
ไหนใครบอก จะเอาตารางราคามาให้ต้าบอกไงวะ
ไม่ใช่ไปออกบูธนครสวรรค์แล้วนี่วันนี้แกจะมาไก่ออมแต่แกต้องขนรถเข้าบูธที่นครสวรรค์ดีแกก็เลยมาไม่ได้พี่
ก็เลย
ความจริงแกอยากมาด้วยครับ
เขามีงบประมาณมาให้เรา
ใช่
ไม่เราจะกินอะไรก็คงจะลงเบียร์หมดใช่มั้งดูแล้วว่า
และยังได้
ไม่แล้วแต่เลยพี่
รับการ
แล้วแต่นะ
แล้วแต่พี่เลย
สนับสนุนทั้งเรื่องอาหารและเครื่องดื่มจาก
มันเสียดายตรงที่ว่าฝนมันตกนี่แหละ
ผู้จัดการซีซ่าจากศูนย์ Royal Enfield Phitsanulok ด้วยนะครับ
หวยเอ้ย
เราไม่เคยมีคลิปฝนตกเลย
ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งเรื่องอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับที่สนับสนุนมาในการ meeting ในครั้งนี้
ถ้าพี่อยากเจอพี่แนนพี่ต้องข้ามไปมีพี่แนนขายลิงก์อยู่
และแล้วทีนี้เราก็มีกันครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เราจะใช้หลบฝนหรือว่านั่งพูดคุยกัน อาหารและเครื่องดื่มที่ได้มาจากผู้จัดการช็อป ANT Motorsport หรือศูนย์ Royal Enfield Phitsanulok นั่นแหละครับ เป็นผู้สนับสนุน
ไปส่งไฟฟ้าบอกได้แล้วไม่ต้อง อ่ะ วันนี้เราก็มา meeting กับ Royal Enfield Phitsanulok นะครับผมเราก็เนี่ยได้คุยกันวันนี้พอดีวันนี้ฝนตก ก็เลยคนมาไม่ค่อยเยอะมาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 คน
โอ้ย20 กว่าคนนะพี่กลับไปหมดแล้ว
20 กว่าคน <laughs> จะกลับอีก
เขากลับไปหมดแล้วมันตก
แต่ กะจะสัมภาษณ์อะไรหลายๆคนหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่พอดีวันนี้ก็สุดวิสัยเนาะฝนมันตก ก็เลยได้แค่นี้ฮะ ก็นั่ง กินน้ำเก๊กฮวยกันแล้วก็กินลูกชิ้นทอด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่กินน้ำไม่เฉยพี่น้ำเฉย
กินน้ำเฉยกินน้ำเฉย
น้ำเฉยป่วยพรุ่งนี้โดนรวบ
<laughs> ป๋า
รอป๋าบัตรออกด้วยอีกคันหนึ่ง
เขาจะไม่ขาย Interceptor นะเขาจะซื้อเพิ่ม
ครับ
เรื่องแฮนด์เรื่องอะไรหลายๆอย่าง
อย่านะครับจับมือจองเลยนะครับพี่
ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหามันเจอเมื่อไหร่ แล้วถ้าเราได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีความชอบเหมือนกัน ได้พูดคุยไปในทิศทางเดียวกัน ผมว่าแค่นี้มันก็ เพียงพอสำหรับผมแล้ว